โรซ่ามารีสวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาท่านไปรู้จักกับสนามบิน Mactan Cebu ไปดูกันครับว่าเป็นอย่างไรบ้าง สำหรับท่านที่จะไป malapascua นะครับ เราจะต้องมาจบที่สนามบิน Mactan Cebu นะครับ เป็นสนามบินนานาชาติ ซึ่งมีทั้งสายการบินตรง แล้วก็สายการบินภายในประเทศไปต่อเครื่องมะนิลานะครับ แต่ถ้าใช้ฟิลิปปินส์แอร์ไลน์ก็จะมีสายการบินตรง แต่เขาก็ไม่ได้มีทุกวันเช็คดีๆนะครับ จากกรุงเทพมา เป็นสนามบินที่สร้างใหม่ครับ โอ้โห สวยงามโอ่อ่าน่าดูเลย ระบบอะไรทันสมัยหมดเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูข้างในทีละจุดทีละจุดเลย รับรองว่าท่านมาแล้ว ไม่หลงแน่นอนครับ ตรงทางเข้านะครับ หมายถึงว่ารถมาจอดนะครับที่นี่เขาจะไม่ได้คึกคักมากนะ ก็จะมีร้านขนมนมเนยเล็กๆน้อยๆก็เป็นธรรมดาครับ ข้างนอกก็จะถูกหน่อยเข้าไปข้างในก็ยิ่งแพงมาก พอเราเดินมาจนถึงตัวอาคารโค้งๆนะ ก็แอบดูเหมือนสุวรรณภูมินิดนึงนะจะเห็นไหมเห็นทางเข้าอย่างนี้ ปึ๊บเขาก็จะมี ซ้ายขวาเลยนะครับ ว่าคุณจะเข้า ทางไหน ซึ่งที่เนี่ยเขาจะตรวจคุณตั้งแต่หน้าประตูเลยนะ คุณดูนะตรงนั้นไหนไหม นี่ ให้ดูเลยนะ เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาตรวจคุณตั้งแต่หน้าประตูเลยไม่ใช่ว่า คุณไม่ใช่เป็นผู้โดยสารอะคือมาทะเลทะล่าเข้าไม่ได้อะคุณต้องมีไฟจริงๆนะครับ ถึงจะเข้าตัวอาคารได้ ผ่านเจ้าหน้าที่ก็เข้ามาข้างในนะครับ โอ้โห ดูความหรูหราโอ่อ่านะครับ อ๋อสวยงดงามจริงนะครับ ทันสมัยมาก ก็จะมีแถวไม่เยอะนะครับ A B C D ผมจะขอรีวิวเฉพาะฟิลิปปินส์แอร์ไลน์แล้วกัน เพราะคิดว่า มาตรงนี้ถ้า International เนี่ยก็ต้องฟิลิปปินส์แอร์ไลน์ นะครับ ก็เขาจะขึ้นในกรุงเทพเห็นไหมไปที่แถว B อะไรจะอยู่ B ทั้งหมด แล้วก็เสาใหญ่เห็นชัดครับ เคาน์เตอร์เรียงรายเลย สวยงามจริงๆนะครับ เป็นสนามบินที่เพิ่งสร้าง แล้วก็เราไปดูที่เคาน์เตอร์เช็คอินกันครับ ผมก็มาเช็คอินเรียบร้อยแล้วฟิลิปปินส์แอร์ไลน์ จะอยู่ที่เคาน์เตอร์ B นะครับ หลังจากเช็คอินเรียบร้อยแล้วก็ขออนุญาตสำรวจสนามบิน โดยเริ่มจากทางขวาเลย Island Souvenir ไปดูกันครับ พอจากร้าน souvenir มาก็จะมีร้าน ลิทัสซ่านะครับก็ขายพิซซ่าขนมปังแซนด์วิชอะไรนะฮะ มีคลินิกอยู่ข้างล่างด้วยใครเจ็บป่วยฉุกเฉินก็เดินไปแล้วก็มี ห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำผมเข้ามาแล้ว โอ้สะอาดมีบีเด้ด้วยนะ ไอ้ปุ่มกดแล้วก็น้ำฉีดอ่ะ ทันสมัยมาก ตรงหน้าห้องน้ำนะครับ จะมีที่ดื่มน้ำ รวมถึงตู้กดน้ำฟรีด้วย นี่ใครพกขวดไปเลยนะอยู่นี่ต้องพกขวดอควอเขาจะเรียกอควอ ทางด้านซ้ายนะครับ ก็จะมี ห้องน้ำเหมือนกันแล้วก็มี oversize baggage นะเผื่อใครมี surfboard มีร้านขายยา แล้วก็ ตรงนี้ครับ ก็จะเป็น ตม.เลยนะฮะ เดินเข้าไปหลังจากเช็คอินแล้วมีแผงกั้นหน่อยนึง ก็เป็น ตม.เลย ครับก็ไม่ได้ใหญ่โตอะไรมากมายง่ายๆเลยครับสนามบินครับ ตม.ก็ ไม่ได้ ยุ่งยากเรื่องมากเลยนะครับก็เข้ามาได้เลย ช่องเยอะด้วยคนน้อยแต่โหเปิดแบบเต็มอัตราศึก นะครับก็เข้ามาก็จะมาเจอดิวตี้ฟรีเลยใครสนใจก็ เลือกดูเอานะครับแต่ผม เช็คมาจากหลายประเทศนะผมว่าส่วนใหญ่ดิวตี้ฟรีก็สู้ King Power ไม่ได้ อาจจะซื้อของที่ลึกเล็กๆน้อยๆที่บ้านเราไม่มีนะครับ ดิวตี้ฟรีก็ถือว่าเดินเพลินทีเดียวนะครับใหญ่ดี ผ่านดิวตี้ฟรีมาก็จะเจอสามแยก เลี้ยวซ้าย gate 14 ถึง 15 เลี้ยวขวาไปตั้งแต่ gate 16 ถึง 17 แล้วก็แยกไปก็มี 20 22 ก็ลองดูเดี๋ยวเราอะอยู่ 22 แต่เราจะขอไปฝั่งนี้ก่อน เลี้ยวซ้ายก่อนไป 14 15 เพราะว่า เราไม่ได้ขึ้นตรงนี้เลยขอไปเดินดูก่อนนะครับ เดินมาโซนนี้ก็จะเป็น ของกินนะครับ มีบองชองด้วย มีร้านอาหารนี่มีหมูหันด้วยไหม ใครที่ follow ผมมาผมกินหมูหันกับทุกมื้อเลย ก็เป็นอาหารท้องถิ่นที่ เขานิยม แล้วก็พลาดไม่ได้ นะครับ พอเลยในส่วนของที่เป็น ขายของไปก็เป็นเกตนะครับ ก็จะมีขายของที่เลือกก็ยังมีอยู่นะครับ ประเทศนี้เป็นประเทศแห่งมะม่วงนะครับ ผลิตภัณฑ์มะม่วงจะเยอะหน่อย เดี๋ยวเราจะไปดูฝั่งนู้นนะครับฝั่งที่เราอยู่ คือเกต 22 เดี๋ยวมาทางขวานี่ จะคึกคักกว่าทางแรกหน่อยนะครับ เพราะว่าเกตยังเหลือเยอะ ก็ไล่เรียงมาเลย ถ้าตรงไปทางนู้นก็จะเป็นพวกเกต17 18 19นะครับ แต่ถ้าเราอยู่นี่ครับ เกต22ก็จะมีเยื้องๆมาทางนี้ อ๋อเห็นแวบๆมีร้านราเมงด้วยนะ เหล้าเบียร์น้ำอัดลมที่นี่มันกินเบียร์กินแอลกอฮอล์ได้ตลอดวัน ก็ไม่น่ามีปัญหา ครับ มี เบอร์เกอร์บาร์อ๋อน่าสนใจ ร้านนี้ขายอะไรเนี่ย ของที่ระลึกนะครับ เดี๋ยวเราต้องเข้าไปดูกันหน่อย ด้านใน gate ตรงห้องน้ำนะครับ ก็จะมีตู้น้ำเราก็ไม่ต้องไปซื้อแพงๆแล้ว สบายแล้วนะครับทีนี้ เดินมามุมสุดนี้ก็จะเป็นเบอร์เกอร์คิง ก็เป็นที่เราคุ้นเคยนะครับ เมนูเห็นถูกสุดก็400กว่าเปโซ ก็ประมาณ300บาท โอ้ก็ราคาเอาเรื่องอยู่เหมือนกันฮะ แล้วก็มีร้านกาแฟ Coffee Bean Tea Leaf แล้วก็สุดแล้วครับตรงนี้มีที่แลกเงินเล็กน้อยอ๋อมีนวดด้วยนะนวด เห็นอยู่ตรงนั้นไกลๆ ก็มีตู้หยอดด้วยอ่ะใครที่ถ้ากินตามร้านมัน ซื้อแพงลองมาดูหยอดตู้เอาว่าไหนถูกกว่าก็ลองเทียบดูนะครับ มีเบียร์ด้วย เบียร์สด เบียร์สด ตามทีวีที่มีป้ายโฆษณาก็จะมี ที่ชาร์จแบตนะครับเนี่ย ใครอยากชาร์จแบตก็ไปตามใต้ตู้นี้เนี่ยเขาจะมีปลั๊กชาร์จอยู่นะ ที่นี่เขาจะทำโซนดูดบุหรี่ไว้ ข้างนอกเลยนะครับ ใครที่ต้องการดูดบุหรี่ก็ ออกไปทางนี้ได้ ตรงนี้ก็จะเป็น อีกมุมหนึ่ง ก็เป็นมุมสุดนะ ของ สนามบิน ก็เหมือนเขามี3มุมนะครับ ก็เป็นที่นั่งรอเป็นหน้าเกตก็ไล่ดูเอาใครอยู่เกตไหน นี่ก็เป็นรีวิว ของสนามบิน Mactan Cebu นะครับ terminal ใหม่ที่เป็น international สวยงามน่าดูเลย ก็ในมุมผมก็มองว่า เอาง่ายๆก็เหมือนสุวรรณภูมิย่อส่วนนะครับ อารมณ์คล้ายกันสวยงามทันสมัยนะครับ ใครมีโอกาสที่จะมา cebu ก็ต้องมาเจอสนามบินนี้อยู่แล้วก็ลองดูนะครับ ว่ามีตรงไหนที่ท่านยังอยากได้ข้อมูลอีกก็ลองถามมาผมก็จะมาตอบให้ อย่าลืมนะครับ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ไปเผื่อใครต้องมาเที่ยว cebu ใครต้องมา malapascua จะได้เป็นข้อมูลเอาไว้สำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ